เอาเลยครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะเดินทางไปเที่ยวจังหวัดนครสวรรค์ยูฮู โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปนะผมแต่ว่าครั้งนี้เราจะไปด้วย รถทัวร์ของที่ทำงานนะครับเพื่อนๆนะก็ไป2วัน1คืนนะครับมาดูครับว่าจะมีอะไรที่ unseen สวยๆงามๆหรือเปล่านะผมระหว่างทางเราจะแวะเที่ยวที่ไหนนะผมเดี๋ยวมาดูครับผมและค่าใช้จ่ายนะผมเราจะประหยัดแค่ไหนเดี๋ยวสรุปไว้ในคลิปนี้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวครั้งนี้เราจะไปลุยกันโดยที่แบบว่าเราจะไม่ใช้มอเตอร์ไซค์ตัวเองนะครับผมแต่ว่าเราจะเอามอเตอร์ไซค์ไปจอดที่ทำงานนะผมแล้วก็ขึ้นรถทัวร์ไปเลยนะผมไป let's go ยูฮู มาถึงแล้วครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นรถนะฮะคันที่2นะครับ นี่เพื่อนๆเราเยอะแยะเลย ไม่ต้องห่วงครับ ไปครับ ตอนนี้เป็นเวลา 6:58 เกือบ 7 โมงแล้วเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันไปเพื่อไปอยุธยาครับ จุดแรกเราไปเที่ยว
เออ
นี่
เย่กาแฟ
ไปเดี๋ยวเราขึ้นรถกันนะครับไปหาที่นั่งกันโอเคตอนนี้เราก็อยู่บนรถบัสนะฮะโอเคครับนี่ทีมงานคุณภาพ สุดยอด โอเคครับตอนนี้เราก็ลงมาแวะนะครับมาแวะเข้าห้องน้ำนะฮะ โอเคครับ เรามาแวะเข้าห้องน้ำสักหน่อย แล้วก็จะมาหาซื้ออะไรกินด้วยเดี๋ยวไปดูว่า เราจะกินอะไรดีนะโอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กับเพื่อนๆนะฮะ
โอ้
โอเค ไม่มีเซเว่นนะปั๊มนี้ไม่รู้จะหาซื้ออะไรกินครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของกินกันครับไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรจะกินอะไรอะ
ต้องเคลียร์ให้ดีนะ
อเมซอนเหรอ
นี่เอาเปล่า
ไปดูอเมซอนนะครับไม่รู้นะ ไปกินกาแฟดีกว่า ไปครับ ไปไหนอ่ะนี่เดินขึ้นนี้
เดี๋ยวซื้อกาแฟก่อน
ไปครับ นี่ครับทีมงานนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> เดี๋ยวมาหาเดินซื้อของกินสักหน่อยครับ อาจจะซื้อขนมขึ้นไปกินกันนะเพราะว่า ตอนแรกจะทำแบบว่าอะไรนะประหยัดงบนะ แต่ว่าตอนนี้คือหิวขนมครับไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
ไอ้นนท์เอาแล้วไง
เราดูขนมอะไรที่แบบ จะกินรองท้องได้ดีบ้าง ไม่รู้ว่ามีขนมปังป่ะนะ มีครับมีขนมปังแต่เดี๋ยวเราหาขนมก๊อบแก๊บกินก็ได้ที่แบบไม่แพงมากนะครับเพราะเราจะทำแบบว่า challenge ประหยัดงบ
เอาซื้อขนมปังก่อน
เฮ้ยไอซาลาเปา22 บาท
งบ20 บาทครับ
เรามีงบ 20 บาทครับในคลิปนี้ผมเจอแล้วขนมปังที่ผมชอบกินนะ
ไปคิดเงินคิดเงิน
อันนี้ ไส้สังขยานะครับน่ากินมาก ราคา7 บาทเท่านั้น เดี๋ยวเราประหยัดงบกันสักนิดนึงโอเคผมได้แล้วครับขนมที่ผมต้องการนะก็คือนี่ครับผมมีขนมเจลลี่โคลาอันละ5 บาทนะฮะแล้วก็ มีขนมปังฟาร์มเฮาส์นะครับ โอเคไปทั้งหมดนี้ไม่แพงนะผม เรียกว่า17 บาทเท่านั้นนะฮะในการแวะครั้งนี้นะฮะโอเคครับเรากลับมาที่รถแล้วนะครับ คือผมเห็นซาลาเปาอ่ะน่ากินมากเลยนะแต่คือแบบเราต้องการประหยัดงบที่สุดนะผมก็คิดว่าเรากินรองท้องไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยว เราต้องไปกินอีกนะผมที่ ไปถึงแล้วเนี่ยเขาจะมีอาหารเลี้ยงนะครับเพื่อนๆนะ โอเคเดี๋ยวขึ้นรถก่อนดีกว่าครับ ไป let's go นี่ครับเราก็มาถึงรถแล้วนะนี่ของผมนี่คือ ทั้งหมด17 บาทครับคุณเท่าไหร่ครับ
20 บาทครับ
20 บาทครับโอ้โห เราจะ แรกๆเราจะต้องประหยัดงบหน่อยนะครับผมเพราะว่าเราต้องเดินทาง แล้วเราจะไป ดูครับว่าเราจะเสียตังค์เท่าไหร่ในคลิปนี้นะฮะมาดูกันนะครับ โอเค
ไปดูกัน
เรามาถึงแล้วครับผมหน้าวัดไอ้วัดหน้าพระเมรุนะครับผม โอเคครับเรามาถึงแล้วครับวันนี้เดี๋ยวไปดูครับว่าวัดนี้จะสวยงามแค่ไหนนะฮะก่อนอื่นเราต้องเข้าไปด้านในก่อนนะครับ เดี๋ยวผมบรรยากาศทางเข้านะก็ประมาณนี้นะครับ ด้านในก็จะเป็นเราต้องไปเอาดอกไม้ธูปเทียนก่อนเนาะ มาครับเข้าไปด้านในกัน มาดูครับว่าด้านในจะเป็นยังไงนะ ตรงนี้ก็จะมีต้นโพนะครับที่สูงมากๆแล้วก็มีองค์เจดีย์นะครับประมาณ2องค์นะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะโอเคครับเราทำบุญดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะตอนนี้เราก็ได้ดอกไม้ธูปเทียนมาแล้วเดี๋ยวเราต้องไปจุดธูปก่อนโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไหว้องค์พระประธานก่อนนะครับทำบุญก่อน
เดี๋ยวคณะทัวร์นะครับที่ว่าหลวงพ่อ ยังไม่ได้แข่งเงินเดือนมาด้านนี้เลย
โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะแปะทององค์หลวงพ่อกันนะครับเพื่อนๆนะ ก็ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศรอบๆก็จะมีพระพุทธรูปนะครับที่เรียงรายล้อมรอบไปหมด องค์ด้านหน้าก็จะเป็นพระประธานนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดู ตรงนี้นะครับ องค์พระประธานนะครับเป็นองค์พระประธานสีขาวนะผม ออกแบบว่าสีเงินๆนะครับ ซึ่งสวยมากๆเลยนะครับ ข้างๆก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ แต่ละปางต่างๆนะครับที่เรียงรายล้อมรอบ สวยมากเราจะทำบุญครับเราจะแปะทองหลังพระ นี่ครับเพื่อนๆแปะทองหลังพระกัน โอเคเดี๋ยวเราจะไปจุดอื่นต่อ ที่เราแปะองค์สีทองมานะผมตอนนี้เราจะแปะองค์สีเงินกันฮะ ดูครับองค์สีเงินก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เราแปะหลังพระเลยนะครับ ปกติเขาจะต้องใช้แผ่นเงินนะครับ แต่ว่าผมใช้แผ่นทองนะครับ <laughs> นี่ครับ โอเค รอบๆก็จะมี องค์พระประธานต่างๆนะผมเป็นสมเด็จแต่ละองค์นะครับ สวยมากนะครับในวันนี้โอเคเพื่อนๆเดินเลี้ยวซ้ายมาก็จะเห็นองค์หลวงพ่อทันใจนะฮะ เป็นองค์ประธานสีขาวนะครับสวยมากๆนะครับ ก็ใครมาที่นี่ก็มากราบไหว้ท่านได้นะครับ มาทำบุญได้สำหรับใครที่มาที่นี่ผมก็ทำบุญหลวงพ่อขาวนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลงไปด้านล่างนะครับ ก็จะมีหลวงพ่อทันใจนะครับ ก็ไปทำบุญตรงนั้น แล้วก็จะมีแม่ชีนะครับที่ให้พรเรานะครับเพื่อนๆนะ ก็อย่าลืมมาแล้วก็ทำให้ครบนะครับเพื่อนๆ ท่านจะได้อานิสงส์แล้วก็ได้บุญไปอย่างเต็มที่เลยครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อดีกว่านะครับไป let's go โอเคครับ เรามาถึงแล้วครับผม ที่เรามานี่คือเป็นวัดมหาธาตุนะผม เราเคยมาแล้วนะผม เดี๋ยวครั้งนี้เรามากับทัวร์นะครับ มาดูว่าจะเป็นยังไง จะสวยแค่ไหนนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูอีกครั้งนึงครับผม ผมเคยมาแล้วล่ะ ตอนนี้เรามากับทัวร์นะ นี่ครับ กับทีมงาน <laughs> เยอะมากๆ โอเค เดี๋ยวเราไปดูครับผม แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะ ก่อนที่จะเข้าไปเราก็ต้องเสียค่าเข้าก่อน10 บาทนะผม สำหรับคนไทยนะ นี่ครับเราเข้ามาแล้วครับ ตอนนี้เราไม่ได้เสียเงินค่าเข้านะ นี่ให้ดูบรรยากาศนะครับ รอบๆ สวยมากนะครับ โอเค ก็อยากจะเก็บภาพบรรยากาศนะฮะเพื่อนๆนี่ผมก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะ ก็อยากให้ดูภาพสวยๆเท่าที่ผมเคยมานะครับ ดูครับสวยมากๆเลยนะครับที่นี่ นี่จุดหนึ่งครับผมที่เป็นไฮไลท์นะสวยมากๆนะครับ ตรงนี้ นี่องค์พระประธานจะอยู่ตรงนี้ครับผมสวยเวอร์มากๆ สุดยอดตรงนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ได้นะผม ครับถ่ายรูปตรงนี้นะโอเค ตอนนี้เราก็ ไปเดินชมบรรยากาศสวยๆงามๆมาเรียบร้อยนะผมก็จะกลับขึ้นรถไปนะผม จุดต่อไปนะผมเป็นวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับผมเดี๋ยวไปดูครับว่าที่นั่นจะ unseen และสวยงามแค่ไหน วันนี้ผมไม่เคยไปนะฮะ ก็อยากจะเก็บภาพบรรยากาศอย่างเต็มที่เลยนะครับเอามาถึงแล้วครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็น โรงอาหารนะครับ ที่เราจะรับประทานอาหารตรงนี้กันนะครับผม เราจะรับประทานอาหารตรงนี้กันนะฮะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับประทานอาหารเราก็ จะไปทอดผ้าป่ากันตรงนี้ก่อน ด้านในนี้ครับผม โอเคปะ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมของเราก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาหาอะไรกินกัน โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหอประชุมนะครับ ก็จะมา ทอดผ้าป่านะครับ ในที่ทำงานเรานะ ก็จะมี ผู้คนมากมายที่อยู่ในงานนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตแบบว่าทำบุญหรือ ทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปข้างนอกกันนะฮะ หลังจากที่ทอดผ้าป่าเสร็จเราก็ได้พระมานะครับเพื่อนๆนะ นี่เราจะเดินไป หาก๋วยเตี๋ยวกินกันครับ เพื่อนๆ เมนูวันนี้นะครับ ก็ น่ากินมากๆนะผม เป็นเส้นหมี่น้ำตกนะฮะ สุดยอดตอนนี้คือแบบคนเยอะมากนะ ดูครับ โอ้โห คนเยอะจริง เดี๋ยวเราจะกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนนะผม แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่ออย่ามาดูกันครับผม โอเค ขออนุญาตนะฮะ ขอรับประทานอาหารก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วผม แล้วก็มานั่งที่รถกันนะ ก็เดี๋ยวเราจะไป วัดไหนครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้ก็อิ่มมากๆเลยนะฮะ ไปลุยต่อ
When I fall asleep, yeah, I need you with me by my side.
ตอนนี้เรามาถึงตลาดหลวงปู่ทวดนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในนะครับ ด้านในก็จะมีตลาดสองข้างทางนะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ สวยมากๆเลยครับ
ได้แล้วเต้
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในฮะ
มี ปอกมะพร้าว
ใช่เหรอ
เออมีด้วย
แต่มีปล่องมะพร้าวเฉยเลย แค่เดินเข้ามาที่
แถวบ้านเรามันไม่มี
นะ โอเค
โอ้โหน่าจะแวะขากลับอยู่นะ
โอ้ย ตรงนี้เป็นตลาด ก็มีแบบอาหารไทยนะครับ แล้วก็ มีแบบ ของน่ากินมากๆ โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ตรงริมคลองนะครับ ก็จะเห็นองค์หลวงปู่ทวดครับผม องค์ใหญ่มากครับ นู่นครับ เดี๋ยวเราจะไปทางนู้นกันนะครับเพื่อนๆ โอเค ประมาณนี้นะผม ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าวิวริมคลองนะครับ แล้วด้านในนี้ก็จะเป็นพวกตลาดนะครับเพื่อนๆนะ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูครับว่าด้านในมีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแบบว่าจุดศาลา เหมือนได้ว่ามาเดินถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้นะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในเลยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้คือแบบบรรยากาศร้อนมาก เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันครับ คุณมีความรู้สึกไงบ้างครับที่ได้มา
เราก็ตื่นเต้นครับเพิ่งมาครั้งแรก
ครับครั้งนี้เราไม่ได้มาคนเดียวครับ เรามีมาเป็นทัวร์เลยนะครับเพื่อนๆ อารมณ์ก็จะประมาณนี้นะ นี่ครับด้านในก็จะแบบมีร้านหลายร้านเลย อันนี้ก็จะเป็นร้านขายพวกเสื้อผ้านะครับ แล้วก็ มีน้ำตาลสดขายด้วยนะ มีไก่ทอดนะครับ ราวๆนี้นะ แล้วก็จะมีไอติม นะครับ มีปลาหมึก ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆเลยครับผม อากาศไม่ร้อนเนาะ อากาศเย็น ตรงนี้เป็นชมรมนะครับ อนุรักษ์การต่อสู้อาวุธไทยนะครับ น้องก็มาร้องเพลงเล่นๆนะครับ น้องร้องเพลงเพราะมากเลยนะ ใครสนใจก็มาร่วมทำบุญกันได้ตรงนี้ ตลาดยาวมากเลยนะ คือแบบเดินยังไม่สุดเลยอะโอเค ตรงนี้จะถึงแล้วครับเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นนี่ครับ เป็นป้ายหลวงปู่ทวดนะผม ตรงนี้ก็เป็นจุดแบบนั่งพักถ่ายรูปได้จุดเช็คอินนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้น หลวงปู่ทวดอยู่ตรงนู้นนะฮะ สองข้างทางก็จะมีบ้านเรือนไทยนะครับ อาจจะเป็นบ้านไม้แล้วกันนะ เป็นบ้านไม้ทรงโบราณนะครับ นี่ครับ โอ้ ตรงนี้ก็เป็น ตรงแบบว่าเป็นกรุงพักเที่ยงนะครับ เพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ น่าสนใจมาก ก็สำหรับใครที่แบบ มากินก๋วยเตี๋ยวก็มากินตรงนี้ได้นะ ตอนนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ถ่ายรูปได้เหมือนกันครับ สวยมาก โอเคดิ โอ้เราจะเดินไปนะครับ สองข้างทางก็จะเป็น คลองนะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปครับ แดดอาจจะร้อนนิดนึง นิดเดียวก็ถึงแล้วครับเพื่อนๆ โอ้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูครับว่าองค์หลวงพ่อจะใหญ่แค่ไหนนะ ถือว่าบรรยากาศดีนะครับอาจจะมีแดดนิดนึงแต่ว่าเขามีร่มให้บริการนะ เขามีร่มให้บริการนะครับสำหรับใครที่มาก็สามารถไปเอาร่มมาได้เดี๋ยวเราจะไปดูครับว่า จะเป็นยังไงบ้างตรงด้านหน้าก็เป็นอะไรนะ ไม่ใช่ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับเพื่อนๆองค์ใหญ่มากๆนะครับ ก็สามารถมาสักการะบูชาท่านได้ครับตรงนี้นะ นี่ครับองค์หลวงปู่ทวดครับองค์ใหญ่มาก เรามาถึงแล้วครับโอ้โหสวยมากนะผมเป็นองค์สีทองวิจิตรมากๆเลยนะ ดูครับ ความสวยงามของท่านนี่คือแบบ สวยมากนะครับหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ยูฮู องค์เบ้อเร่อเลยครับเพื่อนๆดูครับสวยมากๆนะครับ unseen มาก โอเคประมาณนี้เก็บภาพบรรยากาศประมาณนี้นะผมไปเราเดินกลับมาผมมองจากมุมนี้จะเห็นแบบว่าเขาเรียกว่านะอาคารไม้สวยงามมากนะครับดู สองข้างทางนี่คือแบบสวยมาก เป็นอาคารไม้ที่ ตกแต่งอย่างโบราณเลยนะผมสวยเวอร์นะครับด้านในตรงนี้ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังนะผม คือแบบสวยมากนะครับตรงนี้มาเดินตรงนี้บรรยากาศดีกว่าครับเย็นมากสบายด้วยมาซื้อของกินที่นี่นะผมก็จะมีหลายๆอย่างเลยนะผม เรามากระทัวร์เราก็ต้องหาซื้อของไปกินนะผมแต่ว่าเรามาในงบที่แบบว่าเราอยากจะประหยัดงบนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเราจะสอยอะไรเป็นของกินหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราจะได้อะไรไปกินบ้างนะฮะแล้วก็งบประมาณเท่าไหร่นะครับที่เสียไปนะครับผมเดี๋ยวไปดูนะมาถึงก็จัดไอติมหล่อเลยนะแท่งละ5
พี่เอาสีอะไร
บาทใช่ไหม โอเคครับ
เอาสีเขียวอันหนึ่งครับ
เอาสีแดงครับเราได้ไอติมมาแล้วครับเราเสียงบประมาณไป5 บาทนะครับ เราประหยัดงบสุดๆนะกินแค่5 บาทเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูครับว่าเราจะเสียอะไรอีกนะครับระหว่างทางนะเป็นแบบว่าเป็นตลาดที่สามารถเดินกินได้เลยครับผมโคตรดีเลยครับเพื่อนๆเรามาดูไส้กรอกครับผม เอา2 อันเลยครับ นี่
จิ้มเลยไหมจ๊ะสองไม้นี้
ครับราดไปเลยครับ ได้ลูกชิ้นมาครับ2 ไม้20 บาทนะครับ ถือว่าประหยัดงบอยู่นะแค่20 บาทเท่านั้น นี่ครับ โอ้สุดยอด ก็คงไม่ได้ซื้ออะไรแล้วครับซื้อแค่นี้แหละ ไปเดี๋ยวเราไปที่รถกันเลย แดดโคตรร้อนเลยครับทุกคนนี่เรามาเป็นทัวร์หรือมากันแค่2 คนเนี่ย <laughs> เดินกันอยู่แค่2 คนเนี่ยเพื่อนๆก็ไปไหนก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวเราขึ้นรถทัวร์แล้วก็ไปลุยที่ไหนต่อนะผมจะมาดูกันครับ
เหงาเหลือเกิน
ถือว่าเป็นการเดินทางที่แบบว่า หลายสถานที่มากนะครับผม คันสีขาวรถเรา นี่ครับผมป้ายที่ผมบอกนะครับ พุทธอุทยานมหาราชนะครับสวยมาก เดี๋ยวได้ข้ามถนนแล้วก็ ขึ้นรถกันนะครับแล้วก็เดินทางต่อ ไป let's go ยูฮูอ๋อเรามาแวะปั๊มนิดนึงนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปกดตังก่อนนะครับ ตอนนี้คือเป็นช่วงเวลา รถพักผ่อนนะครับ ก็คือแบบ ให้ทุกคนนะผมไป อะไรนะเข้าห้องน้ำแล้วก็ ไปหาซื้ออะไรกินนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะไปกดเงินนะครับผมแล้วก็ไปหาซื้ออะไรกินสักนิดหนึ่งนะฮะ โอเคผมเจอตู้แล้วอย่ากดตังค์ก่อนแย่แล้วทุกคนตู้กดเงินไม่ได้ครับเราก็ซื้อเลย มีใน wallet แค่19 บาทเท่านั้นนะฮะผมก็เลยซื้อ M มา12 บาทนะครับแล้วก็ เดี๋ยวดูครับว่ามีอะไรอีกที่แบบทำให้แก้เมารถได้บ้างนะผมเดี๋ยวเราลองหาดูครับเปรี้ยวๆสักนิดนึงครับน่าจะเป็นลูกอมนะทุกคนครับตอนแรกเรานึกว่าจะเสียแค่19 บาทกดไป63 บาทนะมียา แล้วก็มียาดมด้วยอะไรด้วยครับผม โอเคประมาณนี้นะ คุณเสียกี่บาทครับคนข้างหลัง
ไม่เสียสักบาทครับเพราะไม่ได้ซื้ออะไร
โอ้โหของแท้ โอเคไปครับเดินทางต่อนะครับ ถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวเราลงไปนะผม นี่ก็เป็น อีกวัดหนึ่งนะครับที่เราจะลงไปตอนนี้เป็นเวลา 4:20 นะครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูครับว่าวันนี้จะเป็นวัดอะไรนะ ถึงแล้วทุกคน วัดหนองโพนะครับ สวยมากๆนะครับนี่คือหน้าประตูวัดนะครับเพื่อนๆนะหน้าป้ายนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันนี่ครับทุกคนเรามาถึงกันนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปทอดกฐินที่นี่นะผมนี่ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะผมที่เราจะมาร่วมกิจกรรมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับบรรยากาศวัดก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะมีองค์หลวงพ่อต่างๆให้เราแบบไปกราบไหว้ทำบุญนะครับ ประมาณนี้นะ ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับหลวงพ่อเดิมครับสวยมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปรีวิวนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปนั่งกันนะครับตอนนี้คือแบบที่นั่ง <laughs> ก็ จะได้เวลาแล้วนะครับเพื่อนๆเราจะไปหาที่นั่งกันไป นี่ คนเยอะมากเดี๋ยวเราจะร่วมทำบุญนะครับเพื่อนๆ ก็อย่าไปหาที่นั่งกันนะครับ นี่อะไรเนี่ย
ภาษาไทย
นี่อะไรครับเนี่ย
อันนี้ขออีกอันนะครับ
ของ ภาษาบาลีคัมภีร์ทางพระพุทธศาส้นา
โอ
ตลอดจน
ไม่แน่ใจครับนี่คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
ให้กิน
ฮะ
เขาไม่ให้กินไปเอาเลย
ให้เรารับประทานเหรอ
เออ
อ๋อ
เดี๋ยวเขาหยิบมาให้
คือเขามีของให้เรารับประทานด้วยครับเพื่อนๆก็คือนี่ครับ ประมาณนี้นะ ก็เป็นขนมนะครับแล้วก็น้ำเปล่า โอเคเดี๋ยวเรา รอทำบุญก่อนเราได้ของของเรามาแล้วครับมีขนมแล้วก็น้ำเปล่านะครับ น้องๆก็จะมาแสดงโขนนะครับเพื่อนๆแล้วก็มาดูกิจกรรมของน้องๆกันนะครับ ตอนนี้ก็จะมีชุดโขนชุดใหญ่ด้วยนะ เดี๋ยวรอดูครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาแล้วครับน้องๆ แสดงโขนนะครับ ดูครับ สวยมาก
นักเรียนชั้นประถมศึกษา และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษานะครับที่มีใจรักด้านศิลปะ
ดูครับน้องๆแสดงแบบ น่ารักมากๆนะ ก็จะเป็นกิจกรรมของวันนี้นะครับ
ในเรื่องของการ อนุรักษ์วัฒนธรรม
บรรยากาศก็ประมาณนี้นะ
ครับเป็นการแสดงที่สุดยอดเยี่ยมมากครับสำหรับประถมศึกษาเรา ถ้าแต่งตัว นะครับจะดูสวยงามมากกว่านี้นะครับ เรายังขาด ครับเป็นชุด การแสดงนะครับ ด้วยเสียงปรบมือนะครับผมโอ้สุดยอดจริง
นี่ครับผมตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อเดิมนะครับเพื่อนๆนะ ก็เป็นพระมหาธาตุเจดีย์นะครับ ดูครับสวยมากๆนะครับเพื่อนๆ โอ้โห คือแบบเป็นองค์สีขาวและยอดเป็นสีทองนะครับผมอลามสวยงามวิจิตรนะครับ ดูครับ นี่เป็นช่วงเวลาตอนเย็นครับประมาณเกือบ5 โมงเย็นนะครับเพื่อนๆ ก็แสงอาจจะน้อยหน่อยแต่บอกเลยว่าสวยงามมากนะครับดูครับ เป็นอีกหนึ่งที่นะครับผมที่ผมแนะนำให้ทุกคนมาที่นี่เลยนะผม ดูครับโอ้โห อันซีนสวยงามมากนะครับก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะเป็นไงครับเพื่อนๆโคตรสวยเลยใช่ไหมครับดูครับ สวยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะตรงนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อเดิมนะครับเพื่อนๆนะก็จะอยู่ในอาคารแห่งนี้เลยครับผมด้านในเนาะ ดูครับให้ชื่นชมบรรยากาศนะครับ สวยมากๆนะครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปร่วมกิจกรรมเขาต่อนะครับเพราะว่าตอนนี้คือแบบผมแตกแถวออกมานะครับเพื่อนๆนะก็จะมีกิจกรรมมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปแล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้เราจะกลับไปที่พักเราแล้วก็จะไปกินข้าวกันนะครับมาดูครับว่า กับข้าวมื้อนี้เป็นอะไรนะครับผมแล้วก็ที่พักของเราเป็นยังไงบ้างนะครับมีอะไรที่สวยๆงามๆอีกนะผมในวันนี้นะผมและวันพรุ่งนี้ก็จะมีกิจกรรมอีกนะครับผมเดี๋ยวมาดูครับว่ากิจกรรมต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับผมไปโอเคทุกคนตอนนี้เราก็จะมูฟออกจากที่นี่กันนะครับเพื่อนๆนะก็เราทำบุญเรียบร้อยผมก็มีกิจกรรมมากมายนะครับให้เราได้ทำนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้พระมาด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ หลวงพ่อเดิมนะครับเพื่อนๆนะ ก็วัดหนองโพนะครับเพื่อนๆปี 2541นะครับเพื่อนๆนะ บอกเลยว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับโอเคครับ ไปเดินทางกลับที่พักกัน Let's go เรามาถึงแล้วนะครับเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปร่วมกิจกรรมก่อนนะครับ นี่ครับผม นี่ครับบรรยากาศภายในของวันนี้นะครับ ก็เป็นสถานที่ที่สวยงามมาก บรรยากาศภายในนะครับเดี๋ยวเราจะร่วมกิจกรรมณตอนนี้ผมแล้วก็อย่าไปเจอกันนะฮะ คุณรู้สึกไงบ้างครับกับการเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้
ได้บุญเยอะๆ
ได้บุญประมาณ100 เท่าครับ
รู้สึกแบบว่า พอเสร็จจากนี้ก็ไปกวาดใบไม้เหมือนเดิม
นี่ ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันครับตอนที่ทำกิจกรรมนี่ครับเพื่อนๆองค์พระประธานนะครับในค่ำคืนนี้ องค์แบบสวยมากนะครับเพื่อนๆดูครับ สวยมาก เป็นองค์ใหญ่มากนะครับเพื่อนๆนะตอนนี้เพื่อนๆก็เข้าร่วมกิจกรรมกันอยู่นะครับผมก็มาเก็บบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราจะไปรับประทานอาหารกันครับดูครับโอ้โหอย่างสวยงามครับ ซึ่งเป็นเหมือนแบบโต๊ะจีนเลยนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราไปหาโต๊ะนั่งกันนะครับเพื่อนๆมาดูว่าเราจะได้นั่งโต๊ะไหนนะครับ ดูครับ การร่วมกิจกรรมครั้งนี้ถือว่าคุ้มมากนะครับ เราได้ที่นั่งแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราหาที่นั่ง โอเค นั่งไหนดีอะ เนี่ยโต๊ะคู่เนี่ย โอเคเดี๋ยวเรานั่งโต๊ะนี้ครับ นี่นะเราได้โต๊ะนั่งแล้วครับเพื่อนๆ โอ้ ชิลเวอร์ เดี๋ยวไปดูครับอาหารมีอะไรบ้างนะครับ
Show you, baby, one more time. When I fall asleep, yeah, I need you with me by my side. So I know.
พระศรีศากยมุนีนะผม องค์สีทองอลามสวยงามมากๆนะครับ โอ้โหมีความอันซีนสวยสุดๆเลยนะผมเราขึ้นบันไดมาด้านบนนะครับเพื่อนๆตรงนี้ก็เป็นมุมที่สูงที่สุดนะครับ ก็สามารถมองเห็นแบบว่าองค์หลวงพ่อพระตากอะไรนะพระศรีศากยมุนีนะครับผมประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะก็ที่ผมแบบว่าใส่แมสถ่ายคลิปตอนช่วงแรกๆเพราะว่าผมป้องกันโควิดนะครับเพื่อนๆนะขออภัยจริงๆนะครับแต่ตอนนี้คือผมมาอยู่คนเดียวแล้วผมก็ได้มาถ่ายวิวให้เพื่อนๆดูในยามค่ำคืนนะผม ก็สวยงามประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะสุดยอดนะครับ ถือว่าเป็นการเดินทางที่คุ้มมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะไปไหนนะครับเดี๋ยวมาดูครับ ต่อไปนะครับเราจะไปห้องพักเรานะครับเพื่อนๆนะก็เดินทางอยู่ประมาณ40 นาทีเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆก็มาดูครับว่าที่นั่นจะสวยอันซีนแค่ไหนครับผมตรงนี้ก็เป็นองค์หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับเพื่อนๆ ก็สวยมากๆเลยนะครับ ดูครับเพื่อนๆนะ ก็จะมีพระพุทธรูปเรียงรายล้อมรอบเต็มๆนะครับ เยอะมากๆนะครับ สวยมากครับตรงนี้ เรามาถึงแล้วนะครับผมวัดตากฟ้านะครับ ตรงนี้ ก็เป็น พระเจดีย์นะครับ เพื่อนๆนะ พระมหาเจดีย์นะครับ สวยมากๆนะผมในยามค่ำคืนนะครับ ก็เก็บบรรยากาศเพียงเท่านี้ผมเดี๋ยวตอนเช้าเรามาเก็บบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับ
When I fall asleep, yeah,
ด้านในนะครับสวยมากนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูครับอันนี้คือเป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับเพื่อนๆนะ ดูครับโอ้เราจะพาเพื่อนๆครับเดินเข้าไปด้านในนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะรีบกลับแล้วเพราะว่าตอนนี้คือเรานอกลู่นอกทางมานะครับดูครับสวยมากนะครับเพื่อนๆขออนุญาตนะครับ ดูครับด้านในนะครับเพื่อนๆ โอ้ยสวยมากครับเพื่อนๆนะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวตอนนี้เรามุฟออก กลับกันดีกว่าครับ เราเก็บภาพบรรยากาศมาแบบเยอะมากนะครับเพื่อนๆ เก็บแบบไม่จบไม่สิ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาเก็บภาพบรรยากาศเพิ่มเติมนะครับตอนนี้ ขอกลับรถก่อนเพราะว่า ทุกคนกลับรถกันหมดแล้วนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเป็นภาระพวกเขานะครับเพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องรอเราไป let's go เจอกันที่ ที่พักเลยนะครับห้องพักเรานะครับแบบสวยมากนะครับ ว้าว สวยจริงครับ ดูครับรอบๆ สวยมากนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปที่พักกันครับผมตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆซื้อของกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรานั่งรถกอล์ฟไปนะครับเพื่อนๆนะ โอเคไปนี่ครับทุกคนเราได้ห้องแล้วผมไปแลกกับ เพื่อนที่ทำงานมาผมก็คือสลับห้องกันนะครับเพื่อนๆนะก็นี่ครับผมเป็น บ้านแบบว่าบ้านไม้นะครับผมสวยมากนะครับ ก็เดี๋ยวเราพาไปรีวิวด้านในเลยครับว่าเป็นไงบ้างนะฮะ ก็คือได้ feel ธรรมชาติมากๆครับผมมีเสียงจิ้งหรีดด้วย ไปครับเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านนอกก็จะมีระเบียงนะครับเพื่อนๆนะ ดูครับ สวยมากนะครับ โอเคเดี๋ยวเรารีวิวที่นอนเรา นี่ครับไป ด้านในก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็เป็นเตียงคู่นะครับแล้วก็มีแอร์นะครับมีทีวี สวยมากๆที่สำคัญมีกระจกด้วย <laughs> โอเคเดี๋ยวเรารีวิวห้องน้ำ โอ้ห้องน้ำถือว่าใช้ได้นะ ไม่เลวครับเพื่อนๆ นี่ครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะ ก็เดี๋ยวเราจะรีวิวเป็นภาพมุมกว้างนะครับ นี่นะครับห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่นอนนะครับเพื่อนๆตรงนี้เป็นราวตากผ้านะครับ แล้วก็มีทีวีนะครับเพื่อนๆเรามาที่นี่เราต้องเทคเตียงหน่อยเว้ย <laughs> เตียงดีใช้ได้นี่ครับเพื่อนๆนี่คือแบบเป็นห้องที่แบบสวยมากๆนะเพื่อนๆนะ คือแบบน่าสนใจมากนะครับแล้วก็ตรงนี้ดูครับ เป็นบ้านแบบทรงสไตล์แบบยุโรปเลยนะ ให้ความรู้สึกแบบ เหมือนอยู่อีกประเทศหนึ่งเลยครับดูครับสวยมากๆนะครับ โอ้ยเป็นบ้านแบบว่าบ้านเล็กนะครับผมสวยมากนะครับ แล้วก็เป็นตีๆต่างๆนะครับผม ทุกคนครับผมก็ซื้อขนมมานะผมฮานามินะฮะรวมนี่ทั้งหมดนะผม45 บาทนะผมก็หักลบไปนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเราไปที่ห้องกันดีกว่านะผมก็มาซื้อของแล้วก็มาไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะผมไป let's go เราปั่นจักรยานไปซื้อของกันนะ สุดยอดนะ ความชิลนี้คืออะไร อย่างเฟี้ยว ทุกคนครับเราปั่นจักรยานไปเซเว่นกันนะครับเพื่อนๆห่างจากที่พัก2 กิโลไม่มีมอเตอร์ไซค์ใช้ <laughs> ดู ไปกับเพื่อนๆสุดยอดนี่คือจักรยานของเรานะ อย่างสุดยอดอ่ะ โอเคเดี๋ยวไปถึงเซเว่นแล้วเดี๋ยวรีวิวให้ดูครับตอนนี้เราปั่นกลับมาแล้วครับเพื่อนๆนะ คือผมไม่ได้อัดคลิปตอนที่ไปซื้อของที่เซเว่นนะครับเพราะว่า ผมเจอแมวข้างทางนะผมก็เลยอุ้มลูกแมวนะครับผมไปให้เขาเรียกอะไรนะไปปล่อยตรงหน้าเซเว่นนะครับก็คือผมขออภัยจริงนะผมเพราะว่า ลูกแมวเนี่ยมันอยู่ข้างทางแบบนี้ คือไม่มีบ้านคนเลยนะผมตรงที่ผมไปเจอ ผมก็เอากลับไม่ได้นะครับผมก็เลยต้องเอาไป อุ้มปล่อยที่หน้าเซเว่นนะครับก็ใครที่เอาไปก็ขอให้ท่านแบบว่า มีความสุขนะแล้วก็โชคดีนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานกลับแล้วนะครับก็คลิปนี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะผมจะตัดแบ่งเป็น2คลิปนะครับเพื่อนๆนะก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปที่เราไปวัดตากฟ้ากันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้นะผมไปก่อนนะครับ